สวัสดีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเหรียญรุ่นรอดปลอดภัยให้กับสมาชิกได้ชมกันนะครับ ว่ารายละเอียดเหรียญเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มวลสารพิธีการจัดสร้างนะฮะในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับ รายละเอียดวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ผมรุ่นรอดปลอดภัยนะฮะรุ่นรอดปลอดภัยนี้นะครับ ผม จัดสร้างใน พิธีแจกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ในวันที่ 20 ตุลาพุทธศักราช 2562 เวลา 8:30 น.ณ บริเวณป้อมยามสภ.ปราสาทนะครับกม.ที่ 185 ถึง 186 ครับ ถนนเส้น 24 สีคิ้วอุบลนะครับ ใน 3 ช่องทางเลยนะฮะ โดยพระครูธรรมคุณนะฮะหรือหลวงปู่รอดพัสโรนะฮะเจ้าอาวาสวัดโคกกลมนะตอนนั้นอายุ 74-75 พรรษานะฮะเจ้าคณะตำบลโคกกลางอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ทำพิธีแจกเหรียญรุ่นรอดปลอดภัยนี้ครับจำนวน 4,000 องค์หรือ 4,000 คนนะ 4,000 ท่านนะฮะแจกเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็จะมีตะกรุดใส่ให้นะครับแจก ออกสื่อออกทีวีออกหลายช่องฮะหลายช่องทาง รถติดนี่ยาว ถึง 10 กิโลเมตรฮะสำหรับสมาชิกที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับสาธารณชนที่หลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อรับเหรียญแจกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะเนื้อนี้นะเนื้อนี้เนื้อ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่าจัดสร้างเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในรุ่นนี้นะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยเนื้อทองคำนะครับทางวัดจัดสร้างนะครับมีรายละเอียดดังนี้นะครับเนื้อทองคำจัดสร้าง9เหรียญนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อ เงินหน้ากากทองคำจัดสร้าง39เหรียญนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อเงินลงยาแดงจัดสร้าง399เหรียญเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะฮะเนื้อเงินลงยาน้ำเงินผมมีเหรียญอยู่เหรียญนึงนะฮะสร้าง399เหรียญนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะถ้าเป็นเนื้อกษัตริย์หน้ากากเปียกทองแบบนี้นะหน้ากากเปียกทองสร้าง599เหรียญนะครับแล้วก็เหรียญหน้ากากนาคสร้าง399เหรียญนะครับแล้วก็หน้ากากเงินก็สร้าง399เหรียญส่วนเหรียญทองทิพย์เหรียญทองทิพย์แบบนี้นะสร้าง 10,000 เหรียญนะครับแจกฟรีนะฮะให้กับ ทาง ลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาใช้รถใช้ถนนกันนะครับในวันที่ 20 ตุลาที่ผ่านมานะครับปี 62 นะฮะได้จัดสร้างแล้วก็มีให้บูชาที่วัดนะครับแต่ณตอนนี้ที่วัดหมดแล้วนะครับรุ่นนี้หมดแล้วไปแล้วนะครับก็ไปหาบูชาได้นะฮะในกลุ่มหลวงปู่รอดนะครับอาภัสสโรจังหวัดสุรินทร์กันนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะฮะเหรียญรุ่นนี้ครับรุ่นรอดปลอดภัยนะครับผมเดี๋ยวผมขอซูมชัดๆนะครับ โอเคนะครับ เอาแบบชัดๆเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เห็นไหมครับ อย่างแรกเลยนะฮะ ใบหน้าหลวงปู่นะฮะเห็นไหมครับ จะ ผิวหน้านะผิวใบหน้าหลวงปู่จะเป็นเหมือนมีชีวิตเลยเห็นไหมครับจะมีเส้นเล็กๆๆๆวิ่งเต็มเลยนะฮะแล้วก็ ตรง ฝั่ง ลูกตา สองข้างหลวงปู่จะเป็นจุดกลมๆเป็นไข่ปลานะครับแล้วก็ พระเกศาหลวงปู่นะก็คือเส้นผมหลวงปู่เนี่ยจะเป็นเส้นเส้นเส้นขีดขีดขีด เล็กมากนะครับแล้วก็ ลงมาตรงที่ ริมฝีปากหลวงปู่ก็จะเป็นสันคมนะฮะคมนะฮะแล้วก็เป็น เส้น ตัดออกมาเพื่อให้ยก โหนกแก้มนะฮะของหลวงปู่ยกขึ้นสูงมาสวยนะครับแล้วก็ ตรงที่คางนะฮะแล้วก็ลายเส้นที่ เส้นคอนะฮะตรงคอนะฮะจะให้ดูนะครับ หลวงปู่นะฮะ แล้วก็ มาดูยันนะยันหลวงปู่ก็จะเป็นยัน ประจำกายหลวงปู่รอดนะครับเห็นไหมครับยันประจำกายหลวงปู่รอดนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนังสือนะครับหลายท่านผมว่ายังไม่ได้สังเกตนะ เห็นไหมครับ มี ลายกระหนกนะครับเป็นกรอบกั้นนะเป็นอาร์มกั้นแล้วก็จะเป็นชื่อหลวงปู่รอดอาภัสสโรนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นรอดปลอดภัยนะฮะเห็นไหมครับด้านบนก็จะเป็นรอดปลอดภัยด้านล่างก็จะเป็นชื่อหลวงปู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตำหนิเลยนะไม่ใช่ตำหนิแบบ เหรียญเสียนะตำหนิที่น่าสังเกตนะฮะ เอาด้วยตาเปล่าแล้วก็ก่อนที่เราไปส่องกล้องดีกว่า ดูตาเปล่า ดูตามผมนะจะผมเอากล้องส่องให้ดู เห็นไหมครับ ท่านเห็นอาร์มไหมครับ ที่ทะลุมาแล้วก็เห็น เส้นจีวรที่ทะลุมาไหมครับเห็นไหมครับเล็กๆตัวนี้ นะครับ ตัวนี้หนึ่งจุดแล้วก็ ตรงฝั่งนี่ครับเส้นกระหนกเดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นครับ แล้วก็ตรงเส้นกระหนกตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้นที่วิ่งชนกันกับ ลายกระหนกนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับก็จะมีเส้นวิ่งชนลายกระหนกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดไปเร็วๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปกล้องส่องให้ดูแล้วก็เส้น ตรงขอบเหรียญฝั่งนี้ครับตรงขอบเหรียญนะครับเส้นขอบเหรียญนะครับก็จะมีลายเส้นนะฮะเป็นลายเส้น แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเป็นลายเส้นลายเส้นเป็นแบบไหนลายตัดเส้นตัดเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงที่ผมบอกเลยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวขอกล้องให้โฟกัสก่อนนะฮะ เห็นไหมครับ เห็น จีวรหลวงปู่ไหมครับทะลุซุ้มออกมานะครับแล้วก็ตรงเส้นลายกระหนกนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นลายกระหนกเห็นไหมครับก็จะมี แบบ เส้นขนๆนะฮะเส้นขนเห็นไหมเป็นแบบเนื้อเกินมาเห็นไหมครับเป็นเนื้อเกินตรงขอบเหรียญนะเด้งเข้ามาครับเห็นไหมครับ เห็นชัดอยู่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ผมขอซูมเข้าไปดูละแล้วก็มาดูฝั่งที่ผมบอกอีกฝั่งนึงนะฮะฝั่งนึงนะฮะ เห็นไหมครับตรงเนื้อเกินนะฮะเนื้อเกินตรง เส้นกระหนกเห็นไหมครับตรงลายกระหนกตรงใต้ฐานรอเรือเห็นไหมครับก็จะมีเนื้อเกินอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปไวๆเลยนะครับแล้วก็ตรงขอบเหรียญที่ผมบอก เป็นห่วงแบบไหนนะฮะตรงห่วงก็จะมีแบบ เห็นไหมครับตรงห่วง เป็นห่วงปั๊มนะครับไม่ใช่เป็นห่วงเชื่อมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดตรงเส้นวิ่ง ตรงขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเห็นไหมครับ เราจะเห็นตรงขอบเหรียญน่ะ ตรงขอบเหรียญที่นูนขึ้นมานะจะเป็นเส้นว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 นเส้นรอยตัดให้เห็นเลยนะครับ ประมาณครึ่งเหรียญนะฮะตรงขอบนี้จะเป็นยังเห็นอยู่นะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นชัดไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีทุกเหรียญนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น ลงยาเนื้อ 3K หรือ เหรียญทองทิพย์นี่ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ด้านหลังนี่เห็นชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้น วิ่งวิ่งวิ่งเห็นไหมครับ เห็นเส้นวิ่งไหมครับ นี่ครับจะเป็นเส้นวิ่งนะฮะ แล้วก็เป็นห่วงเจาะแบบนี้นะฮะไม่ ครับเป็นห่วงเจาะแบบนี้นะฮะ เป็นเหรียญเจาะนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นยันนะฮะยันหลวงปู่นะฮะ เป็นยันหลวงปู่นะครับก็มีเนื้อเกินไหมตรงขอบเหรียญมีนะฮะ ตอนนี้อันนี้เห็นไหมครับตรงฝั่งนี้มือผมเห็นไหมครับเส้นเล็กๆนี่ก็มี1จุดนะฮะ เป็นเนื้อเกินนะฮะเป็นเนื้อเกินเป็นเนื้อเกินเหรียญน่าจะแบบว่า เวลาปั๊มเยอะๆจำนวนมากๆหรือน่าจะเป็นที่บล็อกที่เขาขุดมานะครับเห็นเนื้อเกินอีกไหมครับฝั่งมือผมอีก1จุดเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนื้อเกินมาอีก1จุดนะครับ เป็น2จุดละตรงนี้ก็อยู่เดี๋ยวผมให้ดูตาเปล่า นี่ครับอยู่ประมาณบริเวณนี้เห็นไหมครับนี่ครับเห็นเป็นจุด ครับแล้วก็บริเวณฝั่งนี้ก็จะมีจุดอยู่ นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็เส้นขอบตัดนะครับตัดเหรียญเป็นเส้นๆนะครับ รายละเอียดคมนะฮะเหรียญจะมันวาวนะฮะ อยู่ที่เราเก็บรักษานะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะอยู่ที่เราเก็บรักษานะฮะ ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวอีกหนึ่งเหรียญนะครับในเหรียญรุ่นรอดปลอดภัยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าเก็บอีกหนึ่งเหรียญนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเหรียญอีกหนึ่งเหรียญต่อนะฮะว่าอีกหนึ่งเหรียญนี้จะเป็นรุ่นรอดปลอดภัยเนื้อ 3K 3 เหรียญนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ ดูนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามารีวิวเหรียญเนื้อ3กษัตริย์นะครับเป็นเนื้อ3กษัตริย์หน้ากากเปียกทองนะฮะเหรียญรุ่นนี้สร้าง599เหรียญนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเหรียญรุ่นนี้เนื้อทองทิพย์เนื้อ 3K อะไรยังไงแล้วก็มีตำหนิตรงไหนนะครับเหมือนกันหมดนะครับที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวเราดูนะครับเหรียญรุ่นนี้เหมือนกันครับแค่มาลงยา3สีเขียนบนเขียนว่ารอดปลอดภัยแล้วก็เป็นยันหลวงปู่รอดนะครับตำหนิมีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเส้นจีวรนะครับเกินออกมาแล้วก็เส้นตรงลายกระหนกนี่ เกินนะเป็นเนื้อเกินแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็เส้น ที่แบบวิ่งปาดแต่เหรียญรุ่นนี้ไม่เจาะรูนะไม่เจาะรูนะไม่เจาะห่วง เป็นห่วงปั๊มมาเหมือนกันนะครับไม่ใช่เป็นห่วงเชื่อมแล้วก็ลายเส้นตัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นแม้ว่าจะเป็น ลงยา 3K แล้วนะฮะแต่เราจะเห็นเส้นตัดนะเส้นรอยปั๊มเนี่ยเส้นตำหนิตรงนี้เห็นไหมครับบึ้งโคตรเนี่ย ชัดเจนมากนะฮะ ไม่แพ้เหรียญทองทิพย์นะฮะเอามาลงยาแล้วก็สวยเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า เส้นรายละเอียดหน้ากากเนี่ยที่เขาทำมาแล้วเนี่ยมาปั๊มใส่เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะฮะ นะโอเคนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้กล้องโฟกัสก่อน จะว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ รีวิวกันแบบจะชัดๆเลยนะครับ ตรงจีวรหลวงปู่นะฮะตรงจีวรหลวงปู่เดี๋ยวขอปรับไฟก่อนนะครับขออนุญาตปรับไฟไหมฮะไฟส่องทะลุกล้องนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงเส้นจีวรหลวงปู่นะฮะที่แบบ ก็เป็นเส้น ขนแมวเล็กๆใช่ไหมเป็นเส้นเกศาหลวงปู่เห็นชัดมาก แล้วก็ ใบหน้าหลวงปู่นะครับ แล้วก็แววตานะครับ ลูกตาเป็นลูกไข่ปลาเหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับเหรียญนั่นเลยนะครับ แต่เป็นเหรียญปั๊มเหรียญปั๊มนี่จะเป็นเหรียญปั๊มที่แบบ เป็นหน้ากากปั๊มมานะครับแล้วก็มาประกบอีกทีหนึ่งนะฮะเราก็จะมองทะลุซ้อนไปแบบว่าจะเห็น รูปหล่อที่เป็นรูปเหรียญรูปหลวงปู่อยู่ด้านล่างอีกช้อนหนึ่งนะอีกชั้นหนึ่งเนี่ย แล้วก็มาดูนะครับ ยันหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันนะฮะขออนุญาตซูมก่อนแป๊บหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตรงฝั่ง เนื้อเกินนะฮะก็คือ เส้นจีวรที่โผล่ออกมานะครับ เราเห็นเลยเห็นชัดมากนะเห็นทุกเหรียญนะฮะตาเปล่าก็เห็นนะครับ แล้วก็เป็นเส้นวิ่ง เส้นวิ่งนี่ไอ้ตรงอยู่ตรงเส้นที่มันทะลุออกมาเนี่ยนะครับ เป็นเส้น ยืดออกมาเนี่ยเป็นเนื้อเกินออกมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนว่าเป็นขีด ตัว เห็นไหมครับ I กับ M เห็นไหมครับ เราจะดูดีๆจะเป็นตัวเหมือน I กับ M นะฮะเหมือน นะครับเป็นเหมือนตัว I กับตัว M แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อเกินเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นขีดเหมือนกันเห็นไหมตรงฝั่งนิ้วมือผมเนี่ย นะครับ แล้วก็มาดูเส้นวิ่งนะเส้นวิ่งที่เหรียญนะครับ เส้นวิ่งที่เหรียญ นะครับ จะเป็นขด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 มาเหมือนกันนะครับ เป็นเส้นวิ่งเห็นไหมครับตลอดเหรียญเลยนะครับ เป็นตลอดเหรียญเลยนะฮะไปดูมันจะมีอยู่ ทุกเหรียญนะครับ ด้านหลัง เหมือนกันไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมครับ ด้านหลังนี่เหมือนกันเลยนะ เห็นไหมครับ ไม่เจาะห่วงนะครับ แล้วก็เป็นเส้นวิ่ง แม้แต่เหรียญลงยา 3K เนี่ยเป็นแบบ เนื้อ 3K เนี่ยครับ สามกษัตริย์เนี่ย ก็ยังถือว่า ยังเห็นรอยนี้ชัดมากนะฮะเป็นชัดมากนะครับ แล้วก็ลงยานะครับ เราสามารถดูด้วยตาเปล่าได้ไหมนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูแบบชัดๆเลย นะครับเหรียญรุ่นนี้ให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ชัดๆเลยนะครับ มือผมอาจจะไม่สวยหน่อยนะครับ พอดีเพิ่งไป ซ่อมรถมานะฮะก็มืออาจจะดำๆหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับเหรียญหน้ากากเปียก เดี๋ยวส่วนรายละเอียดตำหนิเหรียญอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็จะทำลง อันนี้ให้นะครับ ว่าจะให้ดูว่าตำหนิเหรียญยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีก2เหรียญให้ดูนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเหรียญหน้ากากนาคนะครับ แล้วก็จะไปหน้ากากเงิน แล้วก็จะมาเหรียญเนื้อเงิน นะครับ ว่า จะรายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากากเงินกันต่อนะครับ หน้ากากเงินนะ เป็นเหรียญ แผ่นปั๊ม แผ่นเงินนะแล้วก็มาประกบใส่กับเหรียญ 3K นะครับ เป็นเนื้อ 3K นะครับ สวยๆเลยนะครับ พื้นข้างในจะแตกต่างจากเหรียญอื่นก็คือด้านในจะเป็นสีทองนะส่วนหน้าก็จะเป็นออกสีเงินเงินนะฮะแล้วก็ เปียกเงินก็จะเป็นสีเงินเงินเงาเงาเป็นเหมือนกระจกสะท้อนนะครับทั้งสองเหรียญเลยนะฮะจะเป็นเหมือนแต่ เหรียญนี้ต่างจากเพื่อนตรงที่ พื้นหลังจะเป็นสี ทองนะฮะด้านหลังจะเป็นสีทองนะฮะ ด้านหน้าทองแล้วก็แปะด้วยหน้ากากเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแล้วก็ตำหนิกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ชัดๆกันเลยนะครับ ส่วนเกินเส้นเกินเหมือนกันไหมกับสามเหรียญที่ผ่านมานะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันบล็อกเดียวกันเหมือนกัน ลักษณะ I กับ M เหมือนกันนะครับ I กับ M ลักษณะที่ผมเรียก อันนี้เอาตามที่ผมเรียกนะ แล้วแต่คุณจะเรียกบ้างอะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ตามผมเรียกผมดูแล้วลักษณะมันเหมือนตัว M นะเหมือนตัว M เลยนะครับเหมือนตัว I กับตัว M นะถ้าส่องไปดูชัดๆมันเหมือนตัว I กับตัว M แล้วก็เป็นเนื้อเกินฝั่งนี้มันเกินไหมเหมือนกันครับ เป็นตัว V กับหัวเหมือนกันนะเป็นตัว V กับหัว เห็นไหมครับเป็นตัว V กับหัวเหมือนกัน แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะ ก็เป็นตัว I กับตัว M นะฮะเหมือนกันนะครับตัว I กับตัว M นะครับแล้วก็เส้นวิ่งเห็นไหมครับเส้นวิ่งนี่เหมือนกันหมดเลยทุกเหรียญนะครับ ดูตามภาพนะ ดูตามกล้องผมนะเห็นไหมครับเส้นวิ่งเหมือนกันเลยนะ เหรียญรุ่นนี้ไม่เจาะห่วงนะครับ เป็นเหรียญปั๊มห่วงนะครับ ไม่ใช่เป็นห่วงเชื่อมนะ ถ้าห่วงเชื่อมจะเป็นรอยเชื่อมนะนี่เป็นห่วงปั๊มนะ ไม่เจาะห่วง แล้วก็มาดูเส้นตามขอบเหรียญเหมือนกันนะครับ เส้นขอบวิ่งเหมือนกันเลย วิ่งจดเลยจดขอบเหรียญเลยนะครับ เป็นเส้นตัด แล้วก็ตั้งขอบเป็นขอบตัดเส้นเห็นได้ชัดนะครับตรงขอบนี่ ขอบตัดนี่เห็นได้ชัดนะครับ เส้นวิ่งตามขอบเห็นไหมครับ ชัดมากนะด้านหลังล่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นลงยาสีทองนะฮะเห็นไหมครับรอเรือจะอยู่แถวนี้นะฮะ เนื้อกันจะอยู่แถวนี้หมดเลยเห็นไหมครับ จะไปต่อโค้ดรอเรือนะครับ ต่อโค้ดหลวงปู่รอดเรานะฮะโค้ดรอเรือนะครับ แล้วก็ลงยานะครับ วิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นวิ่ง เส้นวิ่งเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ จะเหมือนกันเลย จะเป็นโคดแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ปั๊มเหมือนกันบล็อกเหมือนกันนะครับบล็อกเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ เส้นวิ่งเหมือนกันหมดเลยนะครับตำหนิ เส้นวิ่งจดเลย เดี๋ยวผมจะทำรีวิวภาพไว้ให้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วผมจะ ทำภาพ แล้วก็จะลงคลิปไว้ให้ดูนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะทั้ง 3-4 เนื้อนะครับ โอเคนะเนื้อเงินจะรีวิว ไปไวหน่อยนะเพราะว่า ไม่ได้แตกต่างจากเหรียญที่ผ่านมาทั่วไปนะครับ แต่จุดเด่นเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเงินกันนะครับ เนื้อเงิน รุ่นนี้ต่อไปนะครับ เหรียญเนื้อเงินรุ่นรอดปลอดภัยนะครับเหรียญเนื้อเงินรุ่นรอดปลอดภัยเหรียญเนื้อเงินรุ่นรอดปลอดภัยนี้นะครับผมไม่มีลงยาแดงนะผมบอกก่อนผมไม่มีลงยาแดงอาจจะมีรอยตำหนิหน่อยเพราะผ่านการใช้งานนะเหรียญรุ่นนี้ผมใช้งานนะผมแกะออกจากกรอบเลยนะ แกะออกจากกรอบ แบบนี้เลยนะฮะ ออกให้ดูเลยนะฮะเพื่อสมาชิกนะฮะแกะออกเลยฉีกขาดไม่เป็นไรนะฮะฉีกขาดไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา จัดใหม่ได้นะฮะเพื่อให้สมาชิก ได้ดูนะของจริงไปเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญเนื้อเงินนะฮะเหรียญเนื้อเงิน เหรียญเนื้อเงินรุ่นรอดปลอดภัยนะฮะเหรียญเนื้อเงินรุ่นรอดปลอดภัยนะครับลงยานะครับขุดผิว บอกไว้ก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับเหรียญลงยาแดงผมไม่มีนะผมยังไม่มีเดี๋ยวผมจะหามาให้ดูนะใน EP ต่อไปนะครับฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู วันนี้จะมารีวิวแบบรวมๆเหรียญให้ดูนะอันนี้จะเป็นเหรียญ ลงยาน้ำเงินขุดผิวนะฮะขุดผิวขุดผิวขุดผิวเลยสร้าง399องค์นะฮะถือว่าหายากไหมหายากนะ399องค์นะฮะสมาชิกลูกศิษย์หลวงปู่รอดเป็นหมื่นนะฮะเป็นหมื่นคน ถามว่าหายากไหมหายากนะครับรุ่นนี้นะฮะ ต้องไปดูในกลุ่มนะเดี๋ยวผมให้ดูมาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวเลยนะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญไม่เจาะห่วงเหมือนกันเป็นเนื้อเงินนะฮะลงยาพื้นหลังสีน้ำเงินนะครับลงยาจีวรเหลืองพื้น อามใต้หลวงปู่รอดเป็นสีแดงนะครับด้านหลังลงยาไหมด้านหลังไม่ลงยานะครับแต่ มีโค้ด3โค้ดแน่ แต่เหรียญลงยาแดงนี่ผมยังไม่มีแต่ผมจะมารีวิวให้ดูอีก EP หนึ่งว่าจะมีโค้ดกี่โค้ดอะไรยังไงนะครับว่าแตกต่างกันไหมบางอันนี้ลงยาน้ำเงินจะมีโค้ดบน2และ3นะครับ ใครมีสีแดงส่งมาให้ผมรีวิวได้หรือจะมา กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกันหลังบ้านนะอ่ะมาเดี๋ยวมาเราดูกัน ว่าเนื้อเงินเป็นยังไงนะเหรียญเนื้อเงินนะ ยังไม่ทิ้งคงเดิมนะปั๊ม เดียวกันนะ ของผมนี่จะมีตำหนิหน่อยนะเพราะว่า นะครับ ผมผ่านการใช้งานนะ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ก่อนยังไม่โฟกัส เห็นไหมครับ พระเกศาหลวงปู่นะครับ ความคม พระเกศาหลวงปู่เส้นผม ยังคงชัดเหมือนเดิม ยังคงชัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เหรียญ เดี๋ยวเรามาดูแบบ ชัดๆกันเลยดีกว่านะฮะว่า นะ นี่ครับ กล้องมันไม่โฟกัสให้อ่ะ นี่ครับ ลาย เส้นสีแดงที่เดี๋ยวผมขอเช็ดก่อน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญรุ่นรอดปลอดภัยเนื้อเงินนะฮะลงยาน้ำเงินนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่เจาะห่วงนะครับ เป็นเหรียญขุดผิวลงยานะครับ ขุดผิวลงยานะครับ ลงยาพื้นหลังสีน้ำเงินนะครับ ลงยาจีวรสีเหลือง แล้วก็ลงยา ตัวโลโก้อาร์มเป็นสีแดงนะครับ ยันหลวงปู่รอดนะครับ เป็นขุดผิวด้านหลังไม่ได้ลงยานะครับ ด้านหลังไม่ลงยาแต่มีโค้ด รอเรือ3จุดนะครับ มีโค้ดรอเรือ3จุดเห็นไหมครับ จะมีโค้ดรอเรือ3จุดนะครับ โอเคนะครับ เหรียญรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิเหรียญรายละเอียดยังไง เหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมใช้ทุกวันนะครับ ผมแกะออกมาจากกรอบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยังไม่ทิ้งคงเดิมนะฮะ แววตาหลวงปู่รอด นะครับ เป็นเหรียญที่แบบไม่ทิ้งคงเดิมบล็อกเดิมนะฮะ เหมือนกันทุก พื้นผิวนะครับ ผิวนี่หลวงปู่เป็นเหรียญที่มีชีวิตมากนะฮะริมฝีปากหลวงปู่ขอบตาหลวงปู่เป็นไข่ตา เป็นไข่ปลานะครับ เป็นเกศาหลวงปู่ยังชัดเจนนะครับ แต่เรามาดูนะฮะว่า ตรงเส้นจีวรนะฮะ ลงยาเสร็จแล้วนะฮะตรงเนื้อเกินเนี่ยรุ่นนี้มีไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูลึกๆเลยนะฮะลึกๆเลยเห็นไหมครับ ลึกๆเราก็เห็นนะฮะเห็นชัดเลยฮะเป็นจีวรเกินนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นจีวรเกินมาไหมครับ จีวรเกินมามีนะฮะเส้นขีด เส้นที่เกินมามีไหมตัว I กับ M มีนะฮะผมยังไม่ทิ้งคงเดิมนะตำหนิ แล้วก็ฝั่งนี้มีตัว V ไหมมีนะฮะผมถ้าดูดีจะมี V นะ ตัว V เห็นชัดด้วยนะฮะเป็นเงินนะ ลงยาหลวงปู่รอดอาภัสโรนะฮะ เห็นไหมครับ จะมีนะครับจะมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเดี๋ยวเรามาดูลายเส้นนะ ลายเส้นของช่วงห่วงนะฮะ ว่าเหรียญรุ่นนี้เส้นตัดเหมือนกันไหมครับเป็นห่วง เหมือนกันครับ จะมีเส้น วิ่งตรงขอบเหรียญเหมือนกันชัดเจนนะฮะ ชัดเจนเลยเป็นห่วงไม่เจาะห่วงนะครับแล้วก็ตรงที่ห่วงจะมีรอยบุ๋มๆตรงฝั่งนี้ เหมือนกันทุกเหรียญนะครับจะไปสังเกตดีๆนะอีกตำหนึ่งตำหนินะฮะ ที่เราไว้สังเกตกันแล้วก็ยันหลวงปู่นะครับยันรอดตรงเหรียญเงินจะตอกสามตำแหน่งนะครับเป็นบน2แล้วก็ล่าง1ใช่ไหมเป็นบน2ล่าง1นะครับแล้วก็มาดูรายเส้นรายละเอียดเส้นวิ่ง ของเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เหรียญนี้เส้นวิ่งเหมือนกันไหมเหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะ เป็นถ่ายมาจากเหรียญจริงนะอันนี้ ไม่ได้เอานำภาพมาให้ดูนะฮะเห็นไหมครับ กล้องโฟกัสก่อน ดูตาเปล่าก็เห็นนะเดี๋ยวผมขอดึงภาพก่อน เห็นไหมครับ นี่คือเส้นวิ่ง เหมือนกันนะครับ เส้นโค้งๆเหมือนกันเป๊ะทุกเหรียญไม่มีผิดเพี้ยนนะ นี่คือบล็อกเดียวกันหมดเลยนะครับ
สัญลักษณ์รอเรือนะครับจะอยู่แตกต่างกันแต่ละเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเงินนะครับหน้ากากเปียกทอง
ที่มีรอยถลอกนี่คือการใส่กรอบแล้วก็ที่ผม ไม่ได้เก็บรักษาดีๆ เพราะผมใส่ประจำนะรุ่นนี้ผมแกะออกจากกรอบแต่ผมไม่ใส่ใหม่
หน้ากากนาค นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินนะฮะจะอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับสังเกตดีๆนะฮะเดี๋ยวผมจะส่งรูปไปให้ดูนะฮะ
นะครับ รุ่นนี้ถือว่าสวยมากนะครับเหรียญรุ่นรอดปลอดภัยเนื้อเงินนะ เดี๋ยวถ้าผมมี เหรียญ
ว่ารอเรือนี่อยู่แต่ละเหรียญ
ลงยาแดงยังไงเดี๋ยวผมจะ ส่งมา
อยู่แต่
ให้ มารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับรุ่นรอดปลอดภัยนะครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ นะครับหายากอีกหนึ่งเหรียญ หรือว่าเป็นเหรียญหายากอีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญรุ่นนี้เก็บใส่กรอบไว้บูชานะครับถือว่าสุดยอดเหรียญรุ่นนี้นะฮะสวยทุกเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ สวยทุกเหรียญนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก เปียกเงินเปียกทองเปียกทองอะไรนะครับสวยทุกเหรียญนะครับ สวยทุกเหรียญผมเก็บ ได้เก็บครับเหรียญรุ่นนี้เก็บได้เก็บครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะพวกนี้ผมเก็บไว้อย่างเดียว โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ